ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ก่อนจะไปไทยกับเขมร
ค่ะ
นะฮะมันมีเนี่ยวันเสาร์ ปูนาเนี่ยประจำการอยู่ที่นี่
ค่ะเสาร์ค่ะ
ใช่ไหมฮะปูนากับเบียร์นะฮะ
ค่ะ
ผมก็ไป เตะอยู่แถวนั้น
อ๋อวันที่เสาร์ที่28ที่ผ่านมานี้
นะฮะ ครับนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายคนที่นะครับเจอกันแล้วก็ทักทายสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทักทายสวัสดี เราก็นะครับเดินเดินไปนะครับไปถึงเนี่ยนะฮะ ต้องบอกแบบนี้นะปูนานะฮะผมไปถึงเนี่ยประมาณเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวถ้าทีมงานมีภาพอินเสิร์ตอะไรก็นะฮะเป็นภาพปั๊บ
ค่ะ ค่ะ เอาภาพกันมา มีส่งอยู่แล้ว
มีเดี๋ยวอันนี้เอาให้ดูก่อนนะฮะภาพที่ผมถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งไปให้ทีมงานเนี่ยนะฮะเป็นหลายคนนะครับเข้ามาทักทายแล้วก็หลายคนก็มีป้ายมีเป้ยนะฮะเขาในม็อบปูนาเคยไปไหม
ค่ะ ไม่เคยยังไม่เคยเข้าไปแบบอยู่ในร่วมแบบใหญ่ขนาดนี้ไม่เคย
ม็อบแบบเนี้ย ซึ่งต้องถือว่าเป็นการชุมนุมที่ตอนแรกเราก็กลัวนะ
ค่ะ
ฮะเราก็กลัวเพราะว่า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะฮะเมื่อปีประมาณ 46 47 เนี่ย
ค่ะ
ก็คือจุดที่มีการลอบเอาระเบิด
อืมค่ะ
ไปปา บูนานะฮะแล้ววันนั้นเนี่ยผมก็ไปนะแต่ว่า
ค่ะ
วันที่เขาไปปาระเบิดเนี่ยที่ พี่ถาวรกับพี่ต้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ผมไปเนี่ยเหตุมันเกิดขึ้นล่วงไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงมันคลาดกันไปประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
นะฮะแต่ไปวันนั้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะก็มีเพื่อนๆเนี่ยเขาไปนะฮะตั้งบูธนะครับเนี่ยขายหนังสืออยู่แถวนั้นเนี่ยก็ไปเดินทางไปเยี่ยมเยือนนะฮะปรากฏว่าเขาบอกก็เล่าให้ฟังว่าครึ่งชั่วโมงก่อนเนี่ยพี่ต้อยโดนปาระเบิด
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยแบบเนี้ยนะทีนี้ต้องท่านผู้ชมต้องนึกภาพอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ค่ะ
นะฮะเวทีที่ตั้งเนี่ยเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะฮะเป็นเวทีที่อยู่ในฝั่งก็เรียกว่าพหลโยธิน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตรงข้ามกับฝั่งพหลโยธินเนี่ยก็คือฝั่งพญาไท นี่นะฮะเนี่ยผมไอ้รูปนี้ผมถ่ายมา
ค่ะ
จากสะพานลอยฝั่งพหลโยธินนี่เวลาประมาณ บ่ายโมง นะฮะเวลาประมาณบ่ายโมงท่านผู้ชมฮะซึ่งนะฮะถ้าเวลาประมาณบ่ายโมงที่เราไปดูตรงเวทีฝั่งหน้าเวทีนะ
ค่ะ ค่ะ
คนจะเริ่ม แน่นแล้ว
อืม
นะเกื อบครึ่งของอนุสาวรีย์ชัยตรงนั้นเนี่ยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นตึกเนี่ยก็คือเนี่ยเขาเรียกฝั่งลาดวิถี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาเรียกฝั่งดินแดง
ค่ะ
นะฮะ การไปชุมนุมที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะสำหรับอันนี้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยนะฮะมีโรงพยาบาลปุณาเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
การจะให้คนลงไปในถนนเต็มทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันทำตั้งแต่แรกไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเช้ามา 11 โมงเนี่ยมีภาพ มีภาพออกมาแล้วมีอะไรนะเสื้อแดงเอาไปแชร์กันอ่ะ
ค่ะ
เห็นอยู่นะครับกระหยอมหนึ่ง
เยอะ อ่า
แล้วบอกว่าไม่มีคนมาโอ้ยมาแค่นี้เหรอ
ปรามาสประมาท
ขนแมวยังเยอะกว่าอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
ในความเป็นจริงนะฮะพอเริ่มเที่ยงบ่ายเนี่ยครึ่งหนึ่งมันปิดไปแล้วคือฝั่งพหลโยธินเนี่ยปิดไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆเนี่ยถามว่าทำไมฝั่งดินแดงที่ไปพญาไปลาดวิถีถึงไม่ปิด
อืมค่ะ
คุณอาเพราะว่านะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
มันจะมีกาด จะมีเจ้าหน้าที่อาสาจราจรอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องไปคอยกันให้รถเนี่ยนะฮะซึ่งมันจะมีรถปูนาเชื่อไหม
ค่ะ
นะฮะถ้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ครึ่งชั่วโมงต้องมาคันหนึ่ง
อื
คือรถที่ต้องนำคนไข้ไปส่งที่โรงพยาบาล
ม ค่ะ
เข้าใจไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปเว้นพื้นที่จะไปเว้นตรงถนนเอาไว้ตรงนั้นเอาไว้นะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ให้รถเนี่ยสามารถจะกลับมาจากแยกดินแดงอะ
ค่ะ
นะฮะไปถึงโรงพยาบาลราชวิถีได้แล้วคนที่ไปชุมนุมเขาก็รู้นะ
อืม
ว่าต้องเปิดตรงนี้เอาไว้
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยเกิดวันนั้นฉุกเฉินปูนา
ก็จะไม่ได้
โอ้โหไม่ได้เลยเป็นเรื่องซึ่งผมว่าตรงนี้ต้องขอบคุณนะครับทางทีมงานนะฮะเขาได้เตรียมการเอาไว้เรื่องนี้เอาไว้คิดคำนวณเอาไว้ดีๆเห็นไหมคือถ้าไปชุมนุมในพื้นที่ที่อื่นเนี่ยนะฮะมันจะสะดวก
ค่ะ
มันควบคุมได้ง่ายกว่านี้
ค่ะ
นะฮะแล้วภาพที่ออกมามันก็จะพรึบเห็นเข้ามามากกว่านี้แต่ วันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยครับนะฮะ พอไปถึงนะนะฮะพอคนจะลงปูนา
ค่ะ
นะฮะประมาณเกือบ4 โมงตามเวลาจริงที่เขาจะเริ่มเขาเรียกว่า ผู้อภิปรายตัวหลักเนี่ย
ค่ะ
จะขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าฝนตกอีก
อืม
ปูนาเชื่อไหมฝนตกคือฝนตกเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นน่าสนใจอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ไม่มีใคร วิ่งหนีเลย
ทุกคนยังยืนอยู่ใต้ผืนธงเห็นภาพอยู่
เห มือนทุกคนเนี่ยรู้ว่าฝนมันมาแน่
ค่ะ
ผมเองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับว่า เราไปเนี่ยเราก็ดูฟ้าดูฝนแล้วนะฮะ
อืม
ก็เล็งเซเว่น
ว่าต้องไปหลบตรงนั้น
ไปใช่ไม่ลบ
ค่ะ
ไปซื้อเสื้อไว้ก่อน
อ๋อซื้อเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนนะตัวนึง20 กว่าบาทนะครับยอมซื้อเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีคนไปขายเสื้อขายร่มอะไรเงี้ยแต่เราเดินเข้าเซเว่นคือเราเห็นแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนเราไปถึงปุ๊บเนี่ย
ค่ะค่ะ ครึมครึมละ
ครึมๆแล้ว
อืม
ก่อนหน้านั้นฝนก็ตกวันหนึ่งนะฮะเราก็เลยเตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่านะฮะไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าไม่ตกเราก็เก็บเอาไว้นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าตกพอตกปุ๊บเอามาใส่เลยระหว่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นปูนาพอฝนเริ่มปล่อยๆนะ
ค่ะ
ฮะใครมีร่มก็ชวนกัน คือไม่มีใครแบบว่าพอฝนตกแล้วทุกคน
อ๋อ แบบ
หลบเข้าไปอยู่ในนะฮะคือ
ค่ะ
ต้องบอกว่าข้างใต้ไอ้ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะค่ะ
ฝั่งดินแดงอ่ะคุณนะฮะมันมีที่หลบฝนได้บานตะไทยเลยครับตรงนั้นเนี่ยผมบอกให้
ค่ะ ค่ะ อืมแต่คนไม่ได้เข้าไปตรงนั้น
นะฮะ คนไม่หลบครับยืนอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วคนที่มีร่มก็กางร่มนะฮะแล้วก็คนไหนไม่มี
ค่ะ
ไปกางให้
อ่าเห็นภาพอยู่
นะฮะไปกางให้แต่คนเนี่ยอย่างผมเนี่ยแบบพี่แบบเอามาอยู่ด้วยกันนะฮะจะได้ไม่เปียกเนี่ยคนที่ถือร่มนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
คนที่ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเตรียมเสื้อกันฝนมาแล้วแล้วทุกคนก็เป็นแบบนี้คนถือร่มใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะไม่มีใครหลบไม่มีใครขยับออกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนที่กำลังจะทยอยมาปุณาเห็นไหม
ค่ะค่ะ
เขาเองเข้ามาไม่ได้ นะฮะเขาก็ยืนรออยู่
ค่ะ อืม
นะฮะในที่ร่มก่อน
ค่ะ
แต่คนที่ยืนอยู่ตรงที่ไม่ร่มนะยืนอยู่บนที่แจ้งแล้วเนี่ย
เอาเปียกก็เปียกกัน
เปียกก็เปียกซึ่งผมเนี่ยต้องนับถือนะครับเนี่ยนะฮะผมอยู่ข้างล่างกับนะฮะ ที่มาร่วมกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เจ๊ปองนะฮะเจ๊ปองบอกแบบนี้เลยคือเจ๊ปองเนี่ยนะฮะ
อืม
เนี่ยหัวใจแก
ค่ะ
นะฮะแก เปียกฝน
อืม
นะฮะคือทางผู้จัดงานเนี่ยเขาก็เตรียมนะครับเป็นเต็นท์เล็กๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาไว้ให้แบบเวลาผู้ปลาใสขึ้นอ่ะ
ไปยืนอยู่หลบตรงนั้น
แล้วเวลาฝนขึ้นเนี่ยมันจะได้แบบปลาใสแล้วมันไม่เปียก
ค่ะค่ะ
นะฮะเจ๊ปองบอกเจ๊ปองแบบไม่ต้องอ่ะนะฮะ เจ๊ยืนตากฝนเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็พูดมาคำหนึ่งตลกดีนะครับขำดีนะครับก็ทุกคนยืนก็เปียกต่อให้เรามีเสื้อกันฝนพูดนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเปียกนะมันก็เปียกไม่ใช่เฉพาะชั้นนอกอ่ะชั้นหนึ่งชั้นในมันก็เปียกหมดอ่ะ
ค่ะ
นะฮะเจ๊ปองบอกโอ้ยนะวันนี้หยิบมาตัวเดียวด้วยนะฮะเสื้อชั้นในนะฮะนะฮะแต่
อืม อ่ะเปียกก็เปียกกัน
ทุกคนไม่มีถอย
ค่ะ
นะฮะนั่งก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งเปียกๆอยู่ตรงนั้นเพราะคิดว่า
อืม
เดี๋ยวฝนหยุดนะฮะแล้วฟ้าเฟ้อมันเปิด
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็แห้งเอง
ใช่
นะฮะแต่ถ้าเราถอยไปเนี่ยเท่ากับว่านะฮะมันรู้สึกโอ้ยอะไรวะมึงจะมาทำไมแค่นี้นะเจอฝนแค่นี้มึงยังแบบเพนละอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือ อืม ไม่ได้ต้องโชว์สปิริตให้เห็นว่าเนี่ยเรามาด้วยใจมีอุปสรรคอะไรเราก็ต้องแบบอันนี้ให้ได้และอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมถือว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะจริงๆฝนนั่นถือว่าตกมาไม่ได้แบบถึงกับแรงมากเพราะจริงๆแล้วถ้าดูจากอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่า
แล้วทีนี้ ไม่ ประมาณหนึ่ง
มีฝนถึง 70%เลยนะ
แต่
แต่กลายเป็นว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนไม่รู้ว่าอั้นมาจากวันเสาร์หรือเปล่าวันอาทิตย์นี่โอ้โห
ว่า วันอาทิตย์เนี่ยหาลมฝนตก
ลมกระโชกแรงมากเลย
หาใหญ่ทั้งพายุเข้า
ใช่ ใช่แต่ดูจากภาพคลิปเนี่ยปรากฏว่าวันเสาร์เนี่ยถือว่า
แต่วันเสาร์ถูก
ตกมาแต่แบบไม่ถึงขนาดมีลมกันโชกแรงหรือแบบพายุอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าตกในลักษณะที่ทุกคนสามารถยืนได้ถือร่มได้อะไรได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็มีเหตุการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทุกคนก็ต้องพูดถึงก็ไม่ว่าจะเป็นรุ้งกินน้ำนะคะที่พาด
อืม ลุงไม่ใช่ลุงกินกุ้งนะไอ้ลุงกินกุ้งนะอีกตัวหนึ่งตอนนี้เพนไปอยู่ไม่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ใช่ ไปต่างประเทศแล้วนะ
อีลุงนั่นน่ะ
อันนี้เป็นรุ้งกินน้ำนะคะขึ้นพาดผ่านโอ้โหหลังอนุสาวรีย์เป็นภาพที่สวยมากแบบโค้งอยู่ด้านแบบปลายยอดพอดีเลยแล้วก็ยังมีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ฝนตกใช่ไหมคะ
ก็พระอาทิตย์ทรงกรด
ใช
เนี่ย
่ซึ่งหลายคนก็บอกว่าอุ๊ย
ตอนเริ่มทำบุญ
ใช่ก็แบบเป็นภาพอัศจรรย์
ทีนี้เนี่ยต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าจริงๆผู้นำอันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ไปเจอกันในนั้นแล้วก็ทักทายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมมีภาพให้ดู
อืม
มี คุณพี่นะครับเขาก็ไปร่วมชุมนุมแล้วก็ถือป้าย
ค่ะ
นะฮะเจอไหมเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยนะฮะก็โชว์เอาป้ายนะครับก็เป็นกิจกรรมแบบนี้หลายคนก็ไปชุมนุมก็มีหลายคนเอาธงเอาธงเอาเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ ผูกเชือกเนี่ย
ค่ะ
ธงที่เป็นเขาเรียกแถบเนี่ย
เป็นริบบิ้นริบบิ้นธงชาติ
ริบบิ้นเนี่ย ไปแจกหลายคนก็ถือป้ายอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม อืม
เนี่ยมีหลายรูปนะวันนี้ผมถ่ายมาไว้นะฮะ
อันนี้อะไรนะคะประชานิยมถมไม่ทั่วอะไรไล่ประจาน
ไล่ประจานท่านสสอรยศบทศักดิ์ศรีอะไรเนี่ยนะพายเรือโจรปล้นเพชรอะไรเนี่ยนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ทักทายกันนะครับนะฮะนี่เห็นไหม
อืม
เน
อืมี่
ยก็เป็นบรรยากาศนี่ตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะ
ค่ะ
บ่ายสองเนี่ยมันจะมีช่วงบางช่วงแดดออกนะคุณนะ
ใช่ค่ะ
ฮะแดดออกเปรี้ยงๆเหมือนกันนะแล้วพอประมาณบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสี่ฝนเริ่มตกปูนาเชื่อไหมพอฝนตกเนี่ยฝนตกเนี่ยเกือบสักประมาณ40กว่านาทีนะอย่างที่ปูนาบอกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัดกลับมาที่เราก็ได้นะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ย พอหลังจากนั้นแหละนะฮะ
ค่ะ
พอฝนเริ่มซานะโอ้โห
ค่ะ
มันเห็นเลยปูนา
อืม
ว่าที่ยืนรอกันอยู่นะ
ค่ะ
บนสกายวอล์กก็ดีนะฮะ
ค่ะ
ตรงที่ข้างล่างของสถานีรถไฟฟ้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ดี
ค่ะ
นะฮะ โอ้ทยอยพึบออกมา ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละ
อืม ใช
จากครึ่งเดียวของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคุณนะ
่ ค่ะ ค่ะค่ะ
เต็มพืชเลย
ใช่แล้วก็คนที่ยืนอยู่บนทางเท้าอะด้านบนนะคะที่เชื่อมต่อ BTS โอ้จริงๆคนข้างบนนั้นก็เยอะ
ข้างบนเนี่ยผมให้เลยคือผมไปเดินวนดูหมดทุกที่
ค่ะ
นะฮะทุกแยกทุกอะไรผมไปเดินดูหมดข้างบนเต็มตั้งแต่ประมาณบ่ายสองนะครับ
อืม
คือไม่เต็มเนี่ยไม่ความว่าไม่สามารถไปยืนเกาะตรงนี้แล้วดูข้างหน้าแล้วเกาะแล้วเห็นนะ
ค่ะ
ยกเว้นคุณจะไปยืนข้างหลังอยู่แต่
ก็หลายแถวเพราะว่าตรงนั้นน่ะคนก็ยืนกันประมาณสักสามสี่แถวห้าแถวได้เลยแบบคือแน่นแน่นแน่นเลย
คือตรงทางเดินน่ะนะฮะ ใช่ใช่ใช่คือคำว่าเต็มเนี่ยคือแบบนั้นเลยนะฮะแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับขณะที่ทุกคนยืนเข้าไปนะในตรงตอนเกือบประมาณก่อนจะ6
แน่นเลย อืม
โมงนะ
ค่ะ
ฮะ ยังมีรถเว้นไว้สำหรับรถพยาบาลนะ
ใช
ปูนาตรงนี้แหละ
่ อืม
ที่ถือว่าการ
มีจริงๆมีภาพ
ชุมนุมครั้งนี้เนี่ยสุดยอดนะฮะ
ใช่แล้วก็แน่นอนค่ะพอมีการชุมนุมแบบนี้เนี่ยมาเยอะนะเรียกว่า ตำรวจปรามาสเอาไว้เนี่ย
เอา
หน้าแตกนะคะ
ผมเล่าให้ฟังหน่อยต้องตำรวจอะไรมึงจะเอายอดเท่าไหร่มากูไม่รู้อะ
เขาบอกว่าอะไรนะพันกว่า
คือผมเนี่ยไปยืนอยู่ตรงไหนคุณอารู้ไหม
ค่ะ
ผมไปยืนอยู่ตรงแยก ฝั่งพญาไท
อืม
ซึ่งอยู่หลังเวที
ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่หลังเวทีเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่านะครับนะฮะ เป็นจุดที่คนจะไปอยู่ตรงนั้นน้อยที่สุด ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
ผมไปประจำอยู่ข้างหลังเวทีตรงนั้นเลยเพราะมันจะได้รู้ด้วยตัวเองเลยว่าตกลงเนี่ยมันเยอะมันน้อย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ และตอนที่ผมส่งข่าวมาวันนั้นเนี่ยส่งข่าวก็ยากนะครับท่านผู้ชมถ้าไปยืนอยู่
ใช่สัญญาณอะไรก็ อืม
ใกล้ๆเวทีเนี่ยนะฮะจะส่งภาพส่งคลิปเนี่ยนะฮะโอ้โหกว่าจะส่งผมก็กดส่งกดส่งอยู่นั่นเนี่ยส่งไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะแต่ปรากฏว่าพอขยับออกไปหน่อยแต่ผมจะไปยืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าคือเป็นจุดที่คนน้อยที่สุดอะนะฮะตั้งแต่มีการชุมนุมนะฮะแต่ปรากฏว่าพอที่ผมเริ่มบอกอะว่านะฮะเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
ฝนหยุดแล้วนะคนเริ่มทยอยลงถนนแล้วนะ
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเต็มพรึดเลยนะทั้งอนุสาวรีย์ชัยและเป็นภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะตรงนั้นเนี่ยนะฮะเต็มหมด ที่ผมยืนอย่างแน่นเลย
ค่ะ
บุญนาแน่นคือแน่นแบบ แต่ไม่ใช่แน่นแบบเบียดขยับไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าทุกพื้นที่เต็มไปหมดนะครับแล้วคนที่ไปชุมนุมปูนา มีคนไปปรามาส นะ
อืม
บอกว่าเป็นอะไรนะมีแต่สูงวัย สูงอายุอะไร
อ๋อ ไม่มี
ไม่ ผมเห็นกับตาผมเห็นกับตา
ค่ะ
ว่าน้องๆก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีสัดส่วนเยอะนะเหมือนกับม็อบไอ้ม็อบ3
ค่ะ
นิ้วเนี่ยคือม็อบ3
ใช่
นิ้วเขาก็มีบางอันนะ
ค่ะ
ที่เด็กๆน้องๆก็ออกไปเยอะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ไม่นับไอ้พวกเลวสามต่ำช้านะอีพวกทะลุแก๊สอีพวกหานั่นน่ะนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งไม่นับนะเอาแบบว่าเอาเราเชื่อว่า3 นิ้วบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไม่ชอบพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพวกนั้นส่วนใหญ่ก็เด็กนะฮะลูกศิษย์ผมเนี่ยนะฮะแม่งไปกันหมดเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแต่อันเนี้ยโอเคสัดส่วนของกลุ่มแบบอายุประมาณผมเนี่ยก็เยอะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคนรุ่นใหม่เลยนะไม่ใช่นะม
มีการโอ้ขี่มาเป็นมอไซค์หลายคันเอาขนมไปส่งในกลุ่มชุมนุมก็มีอันนี้กลุ่มวัยรุ่นทั้งนั้นเลยมาจากต่างจังหวัดด้วย
ี ถูก และที่สำคัญนะปูนามันอะไรรู้ไหม
อืม ค่ะ
ตอนที่พี่หลังนะ ล็อกเคตต้าเป็นตอนรู้จักว่า
ค่ะ
ร้องเพลงคือพี่หลังเนี่ยร้องเพลงรักเธอประเทศไทยไม่ได้ พอไปติดว่า
อืม ลิ
เรื่องเพลงนะที่มาของเรื่องเพลงนะฮะผมไม่ย้อนความแล้วกันท่านผู้ชมทราบดีอยู่แล้ว
ลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่หลังเลยเปลี่ยนเป็นนะครับร้องเพลงเราสู้ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณนะ
อื
โอ้โหปูนาเอ้ยคือความรู้สึกนะมันดูยังไงนะฮะมันไม่เท่ากับไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วฟังเสียงทุกคนนะ
ม ค่ะ ค่ะ
ร้องตามอ่ะ
ใช่
แล้วพี่หลังเขาร้องเขาไม่ได้ร้องแบบเร็วอ่ะคือร้องแบบ ค่อยๆร้องอ่ะ
ใช่ค่ะ
เน้นแต่ละถ้อยแต่ละคำอ่ะ
เน้นคำเน้นคำ
หก บ้านป้องเมืองคุ้มเย้าแล้วทุกคนแบบตะโกนเสียง โอ้โหแบบคือพูดเนี่ยตอนนี้ผมยังขนลุกเลย
ค่ะ
ผมยังขนลุกเลยเนี่ย
อืม
โอ้โหตรงนั้นมันคือบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะฮะมันต้องไปยืนตรงนั้นนะมันถึงจะได้ซึมซับ
ค่ะ
ถึงจะได้อารมณ์แบบว่าโอ้โหนี่คือทำไมถึงแบบว่าทำไมถึงอีพวกที่บอกว่าโอ้โหอะไรนะ ม็อบไปเรียกร้องรัฐประหารเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะเบิร์ดกระโหลกพอจะตีนยันหน้าด้วย
อืม
นะฮะคือไม่ใช่เลยทุกคนไปนะครับมีแต่เนี่ยโอนาจะเห็นเลยว่าเอาคนนี้พี่ไม่มีธงเหรอเอาของหนูไปไหม
อืม
โอ้โหบรรยากาศมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่านะฮะ
คือ มาด้วยใจแล้วก็
มาด้วยใจ
ไม่ได้เหมือนอย่างที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกันการชุมนุมในครั้งนี้ที่อนุสาวรีย์คุณผู้ชมเปรียบเทียบเห็นภาพมันก็เป็นหลักฐานประจักษ์อยู่แล้วอ่ะคุณลองย้อนไปดูในช่วงม็อบ3นิ้วสิมันจะเป็นแบบนี้ไหมมันไม่มีภาพแบบนี้หรอกมีแต่พวกแก๊งหัวรุนแรงมีแต่สร้างสถานการณ์มีแต่แบบว่าพวกโจพวกอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลย
อ่า น่ะ น่ะอ่า
มันจะคนละต้องใช้คำว่าคนละระดับ แบบนี้เลยนะคะอันนี้คือระดับที่แบบคือเขามาด้วยใจมาเพื่อชาติมาเพื่อแผ่นดิน
อืม น่ะอ่า อืม
ไม่ใช่เป็นพวกโจพวก3นิ้วที่แบบว่ามาเรียกร้องอะไรอัน
หมอปวนฮะ
ไม่ใช่คนละมาป่วน
และแม่งเอาไอ้อะไรนะสิ่งเสมือนอาวุธ
ค่ะ
นะฮะมา ทำปวนบ้านปวนเมืองด้วยอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ
อันนี้เราบรรยากาศให้ฟังอ่ะคราวนี้
บรรยากาศมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันนี้ก็นานแล้วนะต้องบอกว่าโอ้โหตั้งแต่นั่นนะตั้งแต่ปี57อ่ะ
ใช่ ค่ะ
นะฮะกว่าจะมาถึงวันนี้นะจริงๆเราก็ต้องคิดอยู่เหมือนกันนะเพราะอายุอานามเนี่ยมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะจะไปบู๊จะไปอะไรเหมือนสมัยนู้นก็ไม่ค่อยได้แล้วนะแต่ว่าอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่
ก็ไปวันนั้นนะครับทั้งฝนตกแดดออกขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้เจอกันนะฮะแล้วก็ทักทายกันนะครับเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ออกมานะครับร่วมแสดงพลังด้วยกันนะฮะขอบคุณที่ทุกคนที่ทำให้นะครับทั้งแดงทั้งส้มอ่ะแม่งขี้หดตดหายหมดแล้วตอนนี้นะฮะเบี่ยงประเด็นไปเป็นเรื่องนะฮะเรียกรัฐประหารคุณสนธิไม่ได้พูดเรื่อง
ค่ะ ค่ะ โอ้ย ใช่
แบบจะเรียกรัฐประหารเลยนะ
ค่ะ
ผมไปยืนฟังอยู่นะฮะฟังกับหูตัวเองเนี่ย
ก็คือถ้า ซึ่งจับใจได้ว่าถ้าเขาจะทำอ่ะก็เป็นสิทธิ์ของเขาซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้ว
คือแกบอกเลยว่าไม่เคยมาถาม
อืม อืม
จะทำทหารเนี่ยไม่เคยมาถามแกแต่แกก็บอกว่าเนี่ยนะฮะเมื่อทำทีไรเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ไปเอานายพลอะไรมาเป็นนายกแล้วทุกอย่างมันก็วนลูปกลับมาแล้วตอนนั้นแกก็ปรากฏว่าอาจจะมีแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะก็สวนขึ้นไปก็เป็นประเด็นกันนิดนึงนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะแต่แกก็ไม่ได้ต่อความยาวสอความยืดอะไรแกบอกว่าคือถ้าเขาจะทำเนี่ยนะฮะจะทำยังไงอ่ะเราจะไปห้ามได้เหรอ
อืม ค่ะ อืม
เพราะเขาคิดจะทำก็ไม่เคยมาขอพวกเราอ่ะแต่เขาบอกว่าถ้าจะทำคราวนี้เนี่ยก็ขอให้เอาประชาชนเนี่ยนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับไม่ใช่เอานายพลมาเป็นบริหารต่อไปก็วนลูปอยู่แบบเดิมอีก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะที่จริงๆเนี่ยเรื่องที่คุณสนธิจะพูดเนี่ยนะฮะแต่มีคนไปดักทางไว้ก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยววันหลังรอให้มันก็เรียกว่า เลิกยามเป็นใจ
ค่ะ
ก็จะเล่าให้ฟังนะฮะมันมีเรื่องที่ต้องเล่าให้ฟังกันเยอะ
ใช่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณจตุพรก็ออกมาแฉมาตอบโต้เรื่องนี้เหมือนกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของหาว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจุดชนวนเรื่องของการรัฐประหารที่ทั้งแดงทั้งส้มออกมาเนี่ยเขาบอกว่าแดงเนี่ยตัวดีเลยมีการขุดคุยด้วยนะคุณจตุพรบอกว่ามีรัฐมนตรีเพื่อไทยเนี่ยแหละเนี่ยเกี่ยวกับเคยในเรื่องของการรัฐประหารด้วยปี
นะฮะ
2557 นั่นนี่ก็ไปลองฟังดูในคลิปได้นะคะอ่ะ
ประมาณคนนะครับประมาณคนเนี่ยเอาจากที่ผมว่าก่อนนะ
ค่ะ
ฮะเนี่ยนะเอาตามตัวเลข ที่คุณสนธิแจ้งก็ประมาณแบบ 60,000 นะคือครึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ
30,000 ของครึ่งเต็มก็ 60,000 แต่ผมประเมินว่ามากกว่านั้น
ค่ะ
นะเพราะคนมันก็ไหลๆเข้าออกแล้วก็ประเมินจากคำนวณพื้นที่นะฮะมีคนใช้
ค่ะ
ChatGPT คำนวณเนี่ย มันออกมาประมาณนะครับ 87,000 นะฮะ 87,000 แต่ผมถ้าผมรวมบนสกายวอล์กที่คุณเอาไว้ด้วยนะผม
ค่ะ ค่ะ
ว่า 90,000 นะไหลเข้าไหลออกเนี่ยผมว่าแสนคนเนี่ยถึง
อ
นะฮะวันนั้นเนี่ยืแสนคนเนี่ยถึง
มค่ะ
นะฮะแต่ว่านะฮะ คุณสุนที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยระดมกันมาเกณฑ์กันมาเต็มที่เนี่ยก็ประมาณเนี่ย10,000 คน
ค่ะ
นะฮะเนี่ยของเราเนี่ยมาขนาดนั้นนะฮะก็นะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เจอกันที่ทักทายกันนะครับที่ออกมา
ค่ะ
ร่วมกันนะครับแสดงจุดยืนแสดงพลังนะครับใครจะหาว่าเราคลั่งชาติช่างแม่ง อ้าวบอกให้แบบนี้เลยถูกไหม
ค่ะใช
มึง่ก็หาไปนะครับเนี่ยผมว่าคลั่งเรื่องความรักแผ่นดินคลั่งเรื่องความรักประเทศเนี่ยนะไม่ไปแต่ไม่ไปทำร้ายใครนะ คลั่งไปเถอะครับแม่งเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ค่ะ
หมาตัวไหนจะเห่าก็ปล่อยมันไป นะครับแต่เราคลั่งในเรื่องการทำความดีคลั่งในเรื่องความรักแผ่นดินรักบ้านรักเมืองคลั่งไปเถอะครับไม่มีอะไรเสียหายนะฮะนะแต่อย่าไปทำร้ายใครแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับขอบคุณทุกท่าน
อ่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ